ในยุคสมัยที่เรื่องของอาถรรพ์มนต์ดำวิชาอาคมหรือแม้แต่เครื่องรางของขลังยังเฟื่องฟูอยู่ชายชาตรีไม่ว่าจะยากดีมีจนต่างก็พากันเสาะแสวงหาของดีพวกนั้นเพื่อมีไว้ครอบครองกันแทบทุกผู้ทุกคน คนที่ไม่ค่อยจะมีบุญวาสนาที่จะได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บรรพบุรุษของตนเองหรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ที่ของทุกอย่างนั้นย่อมเลือกสรรคนที่จะครอบครองมันไม่ต่างกันกับเครื่องรางของขลังจะมีเพียงบางคนเท่านั้นที่จะได้วิชาบางวิชาที่อาจจะแตกต่างกันออกไปว่าใครคนไหนจะสามารถรักษาวิชานั้นๆไว้ได้ก็เลยทำให้คนที่ไม่มีโอกาสได้มีวิชาอาคมติดตัวหันไปสนใจเรื่องเครื่องรางของขลังกันมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปยึดถือปฏิบัติข้อห้ามที่มากมายอะไรด้วยการสร้างเครื่องรางของผู้ที่มีวิชาอาคมขลังก็จะมีพิธีการที่แตกต่างกันออกไปอีกไม่เว้นแม้แต่วัตถุที่จะนำเอามาปลุกเสกเป็นเครื่องรางก็มีแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าของนั้นๆจะมีอาถรรพ์มากน้อยแค่ไหนและสมัยก่อนจะไม่นิยมเครื่องรางที่สร้างขึ้นมาจากโลหะวัตถุมากนักแต่จะชอบเครื่องรางจำพวกที่มาจากเขี้ยวงากระดูกหรือแม้แต่เล็บหรือหนังของสัตว์เสียมากกว่ายิ่งเป็นสัตว์ป่าดุร้ายหรือมีอาถรรพ์ด้วยแล้วก็จะยิ่งเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่จะพูดถึงก็คือเขี้ยวเสือสมิงที่เป็นเขี้ยวเสือที่กินคนเข้าไปมากมายจนวิญญาณของเหยื่อเข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของเสือกลายเป็นเสือสมิงไปหลอกล่อเหยื่อมากินได้อีกโดยง่ายด้วยการแปลงกายเป็นเหยื่อที่มันฆ่ากินเข้าไปนั่นเองเขี้ยวเสือสมิงนับว่าเป็นเครื่องรางที่มีอานุภาพมากไม่ว่าจะนำไปใช้ในด้านใดก็เข้มขลังแต่ก็ใช่ว่าจะหาเอามาครอบครองกันได้ง่ายๆและใครที่มีไว้ครอบครองก็ใช่ว่าจะต้องบอกให้ผู้อื่นได้รับรู้เพราะนอกจากจะเป็นที่ต้องการของหลายๆคนแล้วเขี้ยวเสือสมิงยังเป็นเครื่องรางประเภทที่มีอันตรายมากหากผู้ที่ครอบครองมันอยู่ไม่รักษามันไว้เป็นอย่างดีอาถรรพ์ของมันแม้ว่าจะผ่านการปลุกเสกมาแล้วก็ตามจะย้อนเข้าตัวได้และนั่นก็หมายถึงว่าผู้ที่ครอบครองมันเอาไว้อาจจะถูกวิญญาณร้ายของเสือสมิงสิงสู่เอาได้นั่นเอง เรื่องร้ายๆก็จะตามมาส่วนใหญ่ที่รู้เรื่องนี้ก็มีที่กลัวและไม่กลัวบางคนได้ตกทอดมาจากพ่อแม่ของตนเองยังไม่กล้าเก็บเอาไว้ต้องนำเอาไปให้พระที่มีวิทยาคมเข้มขลังเก็บรักษาเอาไว้แทนและที่วัดบ้านดอนมะเดื่อหลังจากที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสมรณภาพไปของที่มีชาวบ้านนำไปฝากเอาไว้ก็ได้หายไปด้วยพร้อมกับพระในวัดอีกหนึ่งรูปก็ลาสิกขาออกไปด้วยพร้อมๆกัน นั่นก็คือเขี้ยวเสือสมิงที่ตะเลิงแกเอามาให้หลวงพ่อท่านเก็บรักษาเอาไว้เมื่อสมัยหนุ่มๆเพราะแกกลัวว่าจะรักษามันเอาไว้ไม่ดีของอาจจะเข้าตัวเอาได้ครั้นจะยกให้คนอื่นเอาไปใช้ก็กลัวว่าคนผู้นั้นจะรักษาไม่ได้เช่นกันจะกลายเป็นว่าเกิดเรื่องร้ายตามมาตนก็พลอยเป็นบาปเป็นกรรมไปด้วยแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้หรือคลายอาถรรพ์ออกเลยนอกจากเขี้ยวเสือสมิงแล้วตะเลิงแกยังได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมแก้อาถรรพ์ล้างอาถรรพ์ของมันมาด้วยแต่เพราะคิดว่าต่อไปอาจจะเจอกับผู้ที่จะเป็นเจ้าของของมันจริงๆเข้าไม่วันใดก็วันหนึ่งจึงได้นำเอาไปฝากไว้กับหลวงพ่อและก็หายไปในที่สุดแต่เมื่อมันหายไปแล้วก็ไม่ได้สนใจเพราะไม่รู้ว่าจะไปตามหาเอาที่ไหนจนผ่านไปนานจนลืมเรื่องของมันไปแล้วเกือบ6 ปีให้หลังก็มีข่าวว่ามีชายชาวบ้านคนหนึ่งมีเขี้ยวเสือสมิงไว้ครอบครองอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างกันออกไปเกือบ10 กิโลเมตรที่มีข่าวก็เพราะว่าชายหนุ่มได้กลายเป็นนักเลงหัวไม้ชอบตีลันฟันแทงมีเรื่องมีราวไปทั่วซึ่งก็คือชายหนุ่มที่เคยบวชเป็นพระและสึกออกไปช่วงที่หลวงพ่อท่านมรณภาพนั่นเองที่น่าสนใจก็คือผิดกับก่อนหน้านั้นที่เคยบวชเป็นพระที่มีนิสัยสงบเสงี่ยมตะเลิงจึงมีความแน่ใจว่าเครื่องรางเขี้ยวเสือสมิงที่ว่านั่นจะต้องไปอยู่กับชายหนุ่มผู้นั้นเป็นแน่แท้และไม่ใช่แค่ชายหนุ่มกลายเป็นนักเลงเท่านั้นจากการที่พกพาเขี้ยวเสือสมิงคล้องเอาไว้ที่คอยามที่มีเรื่องมีราวจนอีกฝ่ายถึงกับเลือดตกยางออกแม้ว่าตนเองไม่เคยมีบาดแผลเลยก็ตามแต่ว่าเลือดที่กระเด็นมาถูกหรือว่าสัมผัสเข้ากับเขี้ยวเสือสมิงหลายครั้งหลายหนที่เกิดขึ้นนั่นมันทำให้อากัปปฏิกิริยาของชายหนุ่มเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีจิตใจที่ฮึกเหิมดุร้ายโหดเหี้ยมขึ้นเรื่อยๆจนพลาดพลั้งถึงกับฆ่าชายหนุ่มที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันและมีเรื่องมีราวกันตายไปถึง2 คนสุดท้ายก็ถูกชาวบ้านลุมไล่ทุบตีแม้จะไม่มีอาการบาดเจ็บแต่ก็คงอยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วจนหนีเตลิดเข้าป่าไปในที่สุดและยังมีเรื่องร้ายไปกว่านั้นอีกก็คือชาวบ้านที่พากันเข้าไปหาของป่าหรือว่าเข้าไปล่าสัตว์แม้ว่าจะรู้ตัวดีว่าอาจจะถูกชายหนุ่มนั่นดักทำร้ายเอาได้ชาวบ้านทุกคนจึงได้มีปืนผาหน้าไม้ติดตัวกันไปด้วยและยังมีกระสุนลูกดอกบางส่วนที่นำไปให้หมออาคมปลุกเสกให้ด้วยเพราะต่างก็รู้กันดีว่าอาวุธธรรมดาไม่สามารถจะทำอะไรชายหนุ่มนั้นได้และทุกๆครั้งที่เข้าป่าชาวบ้านก็จะไปด้วยกันหลายๆคนครั้งที่ไปเจอกับชายหนุ่มเอาจะจะก็ใช้ทั้งปืนทั้งลูกดอกที่ลงอาคมยิงเข้าใส่แต่มันก็ทำได้เพียงแค่เนื้อหนังมีรอยเลือดซิบๆเท่านั้นแถมยังทำให้ชายหนุ่มโมโหมากยิ่งขึ้นจนร่างทั้งร่างนั้นออกลายคล้ายกับเสือไปหมดทั้งตัวดวงตาแดงฉานแยกเขี้ยวร้องคำรามไม่ต่างกับเสือแต่ก็ยังไม่ได้เป็นเสือเลยสักทีเดียวชาวบ้านทุกคนล้วนแต่รู้ว่ามันเป็นผลที่เกิดมาจากอาถรรพ์ของเขี้ยวเสือสมิงอาวุธลงอาคมยังไม่สามารถจะทำอะไรมันได้แต่ชาวบ้านก็เอาตัวรอดกันได้ในคราวนั้นบอกกันปากต่อปากว่าให้ระวังตัวกันให้มากขึ้นต่อไปคิดว่าชายหนุ่มต้องกลายเป็นเสือสมิงแน่นอน จนไม่มีชาวบ้านหรือแม้แต่พรานกล้าเข้าไปในป่าอีกเลยเพราะต้องหาผู้ที่มีวิชาอาคมเพื่อมาล้างอาถรรพ์ของมันให้ได้ซะก่อนถึงจะสามารถฆ่าชายหนุ่มนั้นได้ลำพังหากเป็นเสือสมิงทั่วๆไปแล้วมันถูกอาวุธที่ลงอาคมเข้าไปก็ตายไปแล้วล่ะแต่นี่มันไม่เหมือนกันเพราะมันถูกกำกับและปลุกเสกด้วยอาคมขังเข้าไปอีกนั่นเองข่าวนี้รู้มาถึงหูของตะเลิงก็คงจะต้องมีเพียงแค่แกเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนไปล้างอาถรรพ์ของมันเพราะแกก็มีส่วนที่ทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนแบบนี้ขึ้นมาและไม่อยากให้ใครรู้ด้วยว่าแกเป็นเจ้าของที่แท้จริงของมันแม้ว่าแกจะไม่ใช่พรานแต่ก็เคยเข้าป่าไปล่าสัตว์มาบ้างในช่วงสมัยหนุ่มๆปืนยาวที่ล้างจากการยิงมานานก็น่าจะใช้การได้เป็นอย่างดีกับกระสุนที่แกได้ทำพิธีลงอาคมล้างอาถรรพ์เขี้ยวเสือสมิงเอาไว้และเลือกที่จะเดินเข้าป่าไปในช่วงกลางคืนผิดกับคนหรือชาวบ้านที่เข้าไปล่าสัตว์ทั่วๆไป เดินดิ่งฝ่าความมืดไป7 กว่ากิโลเมตรใกล้ๆกับชาวบ้านที่ชายหนุ่มออกอาละวาดอยู่แถวนั้นไปถึงก็ราวๆ5 ทุ่มเศษพอเหยียบย่ำเข้าไปก็ได้รับรู้ถึงความผิดปกติ มีกลิ่นเน่าเหม็นของซากสัตว์โชยเข้ามาแตะจมูกเป็นระยะระยะ จิ้งหรีดแมลงไม่ส่งเสียงร้องใดๆให้ได้ยิน มีแต่เสียงเหยียบย่ำใบไม้แห้งที่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ใกล้ๆตัว แม้จะมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาบ้างน้อยนิดแต่สายตาที่ชินกับความมืดอยู่แล้วก็ได้เห็นร่างที่เคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลนั่นคงจะเป็นใครไปไม่ได้แน่แกหยุดเคลื่อนไหวเพราะคิดว่ามันคงจะเห็นแกเข้าแล้วเพียงแต่รอจังหวะเหมือนว่าจะไม่แน่ใจอะไรบางอย่างหรือไม่ดวงวิญญาณของเสือสมิงร้ายมันอาจจะรู้ตัวว่าเจ้าของเดิมของมันมาตามหาและไม่ใช่แค่จะมาตามหามันเท่านั้นมันอาจจะรู้ตัวว่าต้องถูกฆ่าตายจากการล้างอาถรรพ์เข้าด้วย เหมือนว่ามันจะแน่ใจว่าอะไรเป็นอะไรจึงรีบหันหัวเดินหนีออกไปจากบริเวณนั้นทันทีตะเลิงแกจึงรีบสาวเท้าตามไปเมื่อเห็นว่าถ้าจะไม่ทันจึงยกปืนสับไกเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่กลางหลังล่างที่อยู่ด้านหน้าจนล้มคว่ำลงไปกับพื้นก่อนที่มันจะลุกพรวดขึ้นมาเมื่อเห็นว่าโจรตัวและเห็นว่าคงจะหนีไม่ทันก็เลยหันกลับมาพุ่งเข้าหาตะเลิงที่ตามเข้าไปติดๆล่างที่เห็นเป็นคนเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนกระโจนพรวดขึ้นสุดเท้าแต่ก็ถูกกระสุนปืนของตาเลิงยิงสวนเข้าไปอีกนัดจนล่างของมันกระเด็นหงายหลังออกไปล่างเสือสมิงค่อยๆกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง มีเลือดสดๆทะลักออกมาจากกลางแผ่นหลังตรงรูกระสุนปืนกับที่พื้นดินที่ชายหนุ่มคลานหนีออกไปเป็นทางแถมยังหันกลับมาแยกเขี้ยวร้องคำรามใส่เข้าอีกเหมือนจะขู่ไม่ให้เข้าไปใกล้แต่ดูแล้วชายหนุ่มคงน่าจะลุกขึ้นมาอีกไม่ได้แน่กระสุนอีกนัดก็ระเบิดตูมขึ้นอีกครั้งเปิดบาดแผลใหม่ที่กลางหัวเลือดสดๆกระจายออกจนร่างของชายหนุ่มแน่นิ่งฟุบลงไปกับพื้นขาดใจตายทันที ตาเลิงจึงได้เดินออกไปจากที่นั่นกลับหมู่บ้านของตนเอง จนช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้น ก็มีชาวบ้านตามกันเข้าไปดูในป่า เพราะว่าได้ยินเสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้นเมื่อคืนนี้ ก็ได้ไปเจอเข้ากับร่างของชายหนุ่มที่นอนตายอยู่กลางป่านั่นเอง ไม่มีใครรู้ว่าใครสามารถฆ่าชายหนุ่มเสือสมิงได้ สุดท้ายก็เลยต้องช่วยกันรีบเผาร่างของชายหนุ่มที่เป็นครึ่งคนครึ่งเสือนั่น เพราะเกรงว่าวิญญาณร้ายของมันอาจจะเข้าไปสิงสู่กับชาวบ้านคนไหนได้อีก แล้วก็พากันนั่งดูจนร่างของชายหนุ่มกับเขี้ยวเสือสมิงนั่นถูกเผามอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปในที่สุด ถึงได้แน่ใจและพากันกลับเข้าหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็ไม่มีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลย